สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเย็นๆนะครับ พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยติดธุระต้องออกไปดูพระนะครับ นัด นัดดูต่างจังหวัดนะ ผมก็เลยต้องออกไปไกลแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปลงช่วงเช้านะ ออกไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ กว่าจะไปถึงนะครับ ไปถึงก็ไกลนะครับ กลับเพิ่งมา กลับมาถึงก็ประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็มา คัดพระทำคลิปนะครับ ก็อาจจะมีเหรียญอะไรบ้าง แถมแถมไปบ้างนะครับ <coughs> อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ มาเย็นนะครับ วันนี้มาเย็นนะ เดี๋ยวเราเริ่มองค์ที่หนึ่งกันนะครับ จะได้แบบเผื่อพี่ๆท่านใดจะมาชมนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เนื้อหานะครับ ส่วนผสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินหรือเนื้อว่านต่างๆนะครับ ที่ผสมมาในเนื้อพระนะครับนี่ วันนี้ออกไปก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับเนี่ย เลิกงามยามดีได้ของดีมานะครับนี่นี่ครับ เนื้อสวยดีนะครับเนี่ย จะแก่มวลสารนะครับองค์นี้นะ จัดจ้านมากนะครับ องค์นี้ผมเอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ เนื้อจะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะ เนื้อจะแบบนี้ครับ เนียนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าองค์ผมชอบองค์นี้มากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยดูเนื้อนะ เป็น เป็นการชอบส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านใดชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่ คราบน้อยๆ แต่ว่าเนื้อ เนื้อแน่นดีนะครับ เนื้อยุบตัวหดตัวนะครับ มีราขึ้น มีเนื้อเน่านะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเนื้อเน่านะ เนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ย ไม้ไม้ ไม้วิเศษ ไม่ใช่เนื้อเน่านะครับขออภัยนะครับแก้ แก้คำพูดนะครับไม่ใช่เนื้อเน่ามันจะเป็นรอยรอยหลุดของพวกว่านต่างๆนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเนื้อเน่านะ ไม่ใช่นะครับ เนี่ยรอยย่น หดเหี่ยวแห้งนะครับ ถ้าเนื้อเน่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยดำๆอยู่ในซอกอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย พอเน่าเสร็จมันก็จะแห้งๆออกมานะครับ พิมพ์คมชัดมากนะองค์นี้นะ องค์นี้ผมขอสัก สี่ร้อยแล้วกันนะสี่ร้อย สี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ไปไกลนะครับ พิจิตรนะครับวันนี้นะ ไปสองสามที่นะกว่ากว่าจะได้กลับบ้านนะครับ ได้มาเยอะนะครับวันนี้ได้ภาพมาเยอะนะ หมูเนื้อ เอ่อเนื้อว่านนะครับเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรนะเนี่ย เอ่อ ว่านดอกมะขามนะครับเนี่ยเม็ดแดงๆนี่ รอยปรินิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่รอยแตกนะเป็นรอยปริเฉยๆนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นรอยปั้นปั้นดินแบบมันไม่เข้ากันนะ สมมุติว่าปั้นดินแล้วมันเป็นไม่เข้ากันปุ๊บกดลงไปมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นรอยปริ เกิดจากการ ลานนิดนึง เนี่ยแต่เนื้อสวยนะตรงนี้นะ ด้านหลังไม่มีรอยอะไรนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะรายการต่อไปนะครับ เป็นพระรอดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะแบบนี้คล้ายๆพิมพ์ต้อเหมือนกันนะครับเนี่ย พิมพ์ต้อหรือเปล่านะครับอย่างนี้ องค์นี้องค์นี้ผมขอสักเอ่อ สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะหน้าสึกนิดนึงนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> เนี่ย หลวงพ่อเนียมนะครับเนี่ย มีรูเป็นเนื้อตะกั่วเป็นพิมพ์พระพุทธนะผมได้มาสององค์นะครับ ก็คือจะเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กพิมพ์นี้จะมีฐานผ้าทิพย์ตรงนี้พิมพ์นี้จะไม่มีนะแต่ว่านี้นี้นี่มาจากคนละบ้านกันนะครับผิวก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย คนละบ้านกันนะเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อน มีรอยประกบข้างนะครับเนี่ย หลวงพ่อเนียมนะครับ เอ่อเป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์พระพุทธผมเอา ห้าร้อยแล้วกันองค์นี้ขอห้าร้อย นะครับรายการต่อไปนะครับ นี่สององค์ขอองค์ละห้าร้อยนะครับเนี่ย หลวงพ่อเนียมนะครับเนี่ย อันนี้จะเนื้อฉ่ำกว่านะครับองค์นี้จะคนละที่กันนะได้มาคนละที่กันแต่ว่าเป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับเนี่ย ตะกั่วเงี้ยผมดูเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ องค์นี้ไม่มีฐานผ้าทิพย์แบบนั่งลงมาอย่างนี้แบบ จะพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยเนี่ย ขอองค์ละห้าร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ชินราชนะครับอันนี้เป็นสภาพใช้นะเนี่ยเขาแขวนจนกิ่วเลยนะครับเนี่ย หลัง หลังอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยคล้ายๆวัดเขาตะเขาหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูอีกให้อีกทีนะครับ เป็นชินราชนะครับวัดเขาตะเขานะครับเนี่ย สองสี่แปดศูนย์นะครับ วัดเขาตะเขา ให้ดูเนื้อกันนะครับ สภาพใช้นะ ผมก็เลือกมาที่วันละองค์สององค์อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย เหมามาได้เยอะเลยเนี่ย โอ้สนิมขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่เปื้อนเหงื่อนะครับเนี่ย วัดเขาตะเขาด้านหลังเป็นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นเป็นน่าจะเป็นนักสัตว์อะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ชินราชวัดเขาตะเขาผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแป้นหลังแพะนะครับนี่ วัดเสาธงใหม่ หล่อโบราณนะครับ ได้มาสององค์นะ ได้มาสององค์ ตัดช่อนะครับ ก็ได้มา ไปดูหลายที่นะก็เลยได้มานะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อแป้นรุ่นแรกนะครับวัดเสาธงใหม่นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ นี่ก็สึกเหมือนกันนะครับ สึกสภาพใช้จนสึก เหรียญจอบ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ให้ดูการหล่อ ร่องรอยหล่อนะครับนี่ ร่องรอยหล่อแล้วก็อันนี้คราบสนิมขึ้น ยิ่งโดนอากาศนี่ยิ่งเกิดออกไซด์นะครับทำให้สนิมเขียวขึ้นเยอะอย่างนี้นะครับ โดนเหงื่อมาก่อนนะเหงื่อเรามันจะเค็มๆเป็นกรดเป็นด่างนะครับ นี่ องค์นี้ผมขอห้าร้อยแล้วกันนะครับห้าร้อยนะ ห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่บุญนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพ สมาธิ ปกโพพิมพ์สมาธินะครับนี่ โอ้ชัดมากเลยนะครับนี่ เนื้อดินอย่างกับพระกุเลยนะครับ พิมพ์เป็นของหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์นี้นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อดินนะอันนี้ไม่มีจานนะครับถ้ามีจานนี่ รู้เรื่องเลยนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย ขอสวยนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นผงคุกลักบ้างนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาแสนแหลมนะครับหลวงปู่จีนนะครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับจะได้มา เป็นพิมพ์ ปิดตาสององค์นะเป็นพิมพ์แข้งหมอนหลวงปู่จีนเหมือนกันนะครับเนี่ย ให้ดูนี้ก่อน ผงคุกลักนะครับก็คือ เอาเนื้อผง ไปผสมกับลักลักนี่จะเป็นตัวประสานทำให้ผงมันยึดติดกันนะครับ พอติดกันแล้วเขาก็มากดเป็นพระเป็นพิมพ์พระลงไปนะครับ ผมเอาองค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยหลวงปู่จีนนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรนะครับ จริงแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ย จากข่าวที่ที่เราดูกันมานะ เรื่องหลวงปู่ทวดนะ เขาจะบอกว่ามีประมาณสิบหกแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นพิมพ์พิมพ์กลางหน้ากลมนะครับ หน้าท่านจะกลม สังเกตไหมครับหน้าจะกลม ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ หน้าจะใหญ่ๆโตๆนะครับ จีวรจะลึกชัดกว่านี้บางองค์ก็ พิมพ์กลางหน้ากลม พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางหน้าใหญ่มีหลายพิมพ์นะครับ ผมถึงบอกว่ามีหลายพิมพ์นะนี่ เห็นเนื้อว่านเนี่ยว่านติดเลยนะครับเนี่ย นี่ว่านติดเลย มีรูเสียบตามแบบฉบับ ของหลวงปู่ทวด แต่ว่าพวกแร่กิมเซียวหรือว่าแร่เม็ดสีดำๆเนี่ยต้องไปส่องหาดูเอานะครับ บางองค์ก็ติดเยอะบางองค์ก็ติดน้อยทำให้เรามองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ แบบนี้ได้มาประมาณ สามสี่ องค์นะครับ ที่เดียวกันเลยนะครับรายการต่อไปนะครับ อันนี้ผมดูเป็นลูกแก้วนะครับถักเขาน่าจะใช้มาจน มันขาดหลุดแล้วแหละนี่ เป็นลูกแก้วแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับเนี่ย เหมือนลูกแก้วสารพัดนึกเลยนะครับเนี่ย ดูเหมือน จะใส แต่มาดูฝั่งนี้แล้วมันจะออก ดำๆใสๆ เหมือนเมฆสิทธิ์ก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นลูกแก้วสารพัดนึกนะครับเนี่ย เจ้าของใช้ขาดมาแล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถักใหม่ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าเชือกนี้ก็เก่าไปแล้วนะครับเนี่ย มีอายุแล้วนะครับเนี่ย ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้ว เอ่อ ไม่รู้เรียก เรียกลูกแก้วสารพัดนึกแล้วกันนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ